เห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดมันปูอีกแล้ว กลุ่มหนึ่งจ้ะกลุ่มหนึ่ง โอ้ยกำลังเกิดซ้อนกัน เกิดซ้อนกันขึ้นมาเห็นบ่ ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเมื่อวานนี่ เมื่อคืนนี่ก็ตก ตกแฮงอีหลีจ้ะ เห็ดกำลังออกกำลังออกหลาย ถืก